สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับรถคันนี้นะครับ Everest นะครับตัวนี้นะครับเป็น Everest สี่คูณสี่ bi-turbo นะครับผมตัวนี้นะครับมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมตัวนี้นะครับเริ่มจากคันนี้เลยนะครับเป็นสีส้มนะครับตัวนี้นะครับสีส้มเท่านั้นยังไม่พอนะยังมีเบาะหนังพาลีนด้านในอีกนะครับผมตัวสีส้มนะครับบวกอีก หมื่นสองพัน บาทเบาะหนังพาลีนบวกอีก หมื่น บาทนะครับผมราคารถปกติ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับพิเศษด้านหน้าเลยนะครับกระจังหน้า Ford Ford นะครับตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าที่เหมือนกับทรง Raptor เลยนะครับผมยังมีไฟนะครับสามดวงนะครับผมเห็นไหมสวยไหมครับผมตัวนี้นะครับ อ่ามีครอบไฟหน้าให้ด้วยเห็นไหมครับไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟจาก Performance เลยนะครับผมอ่ะมาต่อนะครับตัวด้านหน้าเห็นไหมสเกิร์ตนะครับเป็นสเกิร์ต ด้านหน้าเรียกว่าชุดแต่ง Victor นะครับความพิเศษของชุดแต่ง Victor มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับด้านข้างเลยนะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนมาด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับเป็น คิ้วล้อนะครับแบบเรียบสีดำเงานะครับเป็นชุดแต่งเดียวกับ Victor นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับด้านหลังนะครับบริเวณซุ้มล้อด้านหลังนะครับก็ยังเป็นชุดแต่ง Victor เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดแต่ง Victor ด้านหลังกันครับ เห็นไหมครับแต่งแค่ชุดแต่ง Victor ก็สวยแล้วนะครับคันนี้นะครับด้านหลังเห็นครับชุดแต่ง Victor ตัวนี้ออกแบบใหม่เลยนะครับปลายท่อนะครับเป็นปลายท่ออ่ารูปแบบใหม่นะครับแล้วก็ยังมีตัวอักษร Victor ให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับสีนะครับตัวชุดแต่ง Victor นะครับด้านหลังสเกิร์ตหลังเทียบสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับให้ตัวรถนี่ลงตัวแล้วก็สวยมากเลยนะครับสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะครับ ส่วนด้านในนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับด้านในยังมีนะครับอ่าเห็นไหมครับ พรมรองพื้นนะครับ แบบตัวดักฝุ่นนะครับหรือถ้าลูกค้าชอบแบบเป็นตัวผ้ายาง ห้าดี นะครับเป็นตะข่ายนะครับเดินได้ตามสีที่ลูกค้าเลือกก็มีนะครับเห็นไหมครับด้านนี้อ่ามีเบาะหนังนะครับเบาะหนังพาลีน นะครับผม อ่า โอเคครับเดี๋ยวมาด้านนี้กันนะครับตัวนี้นะครับผมเป็น Everest สี่คูณสี่ นะครับ เป็นเกียร์ e-shifter นะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับเครื่องยนต์นะครับสองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนะครับขนาดล้อนะครับเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับขนาด สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นล้อแบบใหม่สวยงามมากเลยนะครับเห็นไหมครับพอเปิดไฟนะครับไฟสามดวงนะครับ ติดทำให้รถคันนี้ดูเท่มากเลยโอเคนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบในรถรุ่นนี้นะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลแคมเปญนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สองตองสามนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สองตองสามนะครับผม Uncle Auy นะครับสำหรับวันนี้ Uncle Auy ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย